สวัสดีครับมื้อนี้ งานด่วนครับมื้อนี้งานด่วน มาเล่นอยู่ที่ ยางตลาด ตำบลหนองอีตื้อบ้านยางคำครับ ตอนนี้กำลัง เอารถแห่มาเซตระบบเปิดข้าง เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงงานครับ กำลังหาหม่องจอดรถอยู่ ครับเดี๋ยวกำลังเซตระบบเปิดข้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทีมงานกำลัง เซตระบบอยู่นะครับเนาะว่าสิกำลังกะระยะอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอารถดิเขา
สวัสดีครับ
รถซุมนั้นดิ
เอาไปจอดกันไปเลย
เอาบ่
มันเป็นเดือนแบบไงได้ยัง
เอา เอ๊ะสะท้อนเด้นี่
ตำเหรอครับ
<laughs> ก็รถแห่จะมาฮอดครับ กำลังเซตระบบอยู่งานด่วนแบบไฟไหม้ <laughs> ด่วนก็ด่วนคัก <laughs>
ครับสวัสดีครับ
ด่วนก็ด่วนคักด่วนแน่ครับพี่น้อง แบบกำลังย่างตีนไก่
ผมไม่อยู่ผมกินของก็กินบ้านเลย มันปิดเน็ตมากเลย
<laughs> เดี๋ยวยับรถเข้ามาพี่ดีกว่าป่ะ เดี๋ยวยับรถกันครับเดี๋ยวยับรถกัน เดี๋ยวยับรถเข้าไปอีกครับพี่น้อง สวัสดีครับทำงานคือเก่าครับมื้อนี้ครับ
เฮียเตอร์
<laughs> มื้อแฮงหลายครับมื้อ19คันครับมื้อ ขี้เตอทำงานหนักเลยมื้อ ครับ
หัวแต่ยิ่งฟองน้ำมั้งครับ
เอาบ่
สตาร์ทรถได้กันยิ่งฟองน้ำไปยิ่งจะเข้า
ย่างตีนไก่ไว้ได้กินอั่นกินข้าวแลงบ่นะว่านั่นผมเจ้าลงหีบ
ครับ
<laughs> ด่วนคักด่วนแน่
แต่กำลังกลับจากสาขามพอดี
เอาบ่
แม่น พาลูกสาวมาซื้อไอ้หนังสือเคมีนะไปสอบเคมี เมื่อกี้ลบออก ลบออก เออ ฮะ
งานด่วนครับงานด่วนไฟไหม้ครับงานด่วนไฟไหม้ ด่วนคักด่วนแน่ครับ จักด่วนจักด่วนบ่ด่วนน่ะเบิ่งแต่มืออั่นเบิ่งแต่น้องมือบอกแล้วครับเปิดกระจัน
ถ้าเด็กถอดชุดนักศึกษา
ถ้าได้ถอดชุดนักศึกษาเยอะมาเลยก็คือม้างเก็บของจากมหาลัยมาเลย ประมาณนี้ครับ
ไปก่อน
งานด่วนงานด่วน ด่วนคักด่วนแน่
ข้างไงวะเขาเนี่ย
บ่ไอ้ทางใหญ่อยู่หม้องนี้ แต่ว่าอั่นคันทางใหญ่อั่นคันแล่นไปนี่ออกขวาไปออกฮ่องฮีน่ะทางใหญ่อยู่
เอามันจะออกใช่นี่
แต่ว่า ฮะ
มันจะออกใช่นี่
นี่แหล้วไปออกนี่แหล้วบ้านแกนี่ไหม บ้านแกเฮาอั่นบ้านแกแล้ว
ผมมาถึงอย่างเงี้ยไงอยู่
ทางนี้ ทางไปทางไหน
มาออกน้องนักของนักค่ำ
เออ
ไง
หัวนาคำมาบ้านอันนี้ตัวนี้มาหม้องบ้านสาน้ำตัวนี้
แม่น
ลัดมานี่
สายหินเราเลี้ยวขวา
ถนนใหญ่ปะ
ตอนไงครับ เป็นทางอ่ะ เป็นทางอ่ะ ดำมาเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นคอนกรีตในหมู่บ้านรอบนอกครับ
โอเคครับ
เป็นงานอันไหนครับผม
ไอ้งานขึ้นบ้านใหม่ครับ
พี่
แม่น
ผมเป็นชอบผมเลยถามมาชื่อครับ
อ๋อครับครับ บ่ยับไปอีกก่อน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ กำลังเซตระบบครับ เซตระบบเดี๋ยว สิขึ้นไปเซตระบบก่อน ตอนนี้ทีมงานน่าจะมายังบ่ทันครบครับ <coughs> อ้าวแต่ว่าอาจารย์เต้ยเลามาจั่งใดวะ รึมันเลาออกมาผู้เดียว นี่ครับ เห็นแต่มือคีย์บอร์ดแต่ว่าอั่นมือกีตาร์กับมือนั้นบ่ทันเห็นอยู่ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างบนรถแห่ กับ อุปกรณ์ตั้งของก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องกันไปเบิ่งข้างเทิงครับบรรยากาศ มันเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ข้างบน ยุ้ย บ่ได้ปิด บ่ได้ปิดแอร์ไว้ รีโมตอยู่ไสน้อบัดนี้ โอ้ยิงรังไข่แบบด่วนๆ <laughs> สับเสียง สับเสียงแบบด่วนๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็ ใส่สแนสดเหมือนเดิมครับ สแนสดเหมือนเดิม แสดงว่าเพิ่นออกเงินกันเนาะ
น่าสนใจ
เนี่ย
แคทไม่ได้ใส่
บ่ครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยว อั่น สิ ถ่ายเป็นในรูปแบบการเล่นให้เบิ่งนะครับตลอดเรื่อยๆโอเคครับ